ปุถุชน หรืออริยบุคคล ได้บรรลุ ธรรม เป็นอรหันต์ หรือพระอรหันต์ ตามกฎ การเวียนว่าย ตายเกิด และ กฎ การออก จากการเวียนว่ายตายเกิด โดยวิธีปฏิบัติ มรรคที่มีองค์แปด พุทธองค์ก็ทรงย่อ ให้เหลือหนึ่งก็คือ สัมมา สมาธิ ซึ่ง มีอยู่สอง ก็คือใช้ลมในการปฏิบัติธรรมภาวนา และ ใช้ไฟ ในการปฏิบัติธรรมภาวนา แล้วพัฒนาขึ้นเป็น สัมมาสมาธิ หรือ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ โพชฌงค์องค์สุดท้าย